ผมเจอกับ user หนึ่งเก้าแปดสามเจ็ดศูนย์นะครับ เขาเป็นเอ่ออะไรเจ้าสำนักหมากรุกเหรอผมเป็นอะไรเนี่ยยอดเซียน อะไรก็ไม่รู้หมากพิภพ ก็เหรอ คือ คู่ต่อสู้เราเดินเบี้ยมากเกินไปซึ่งผมมองว่ามันจะ มันจะไม่ดี อืม ไม่ไม่จนนะครับก็เลยอ่าแต่ว่าไม่เป็นไร ยกนี้ได้ ปิดก่อน ยกนี้มาลุกกินนี่ แต่ถ้าเรายกก่อนเขากินนี่ กินเรื่อยๆวุ่นวายเปลี่ยนกิน โอเค นะครับ ก็เราก็จะได้เบี้ยฟรีเนาะ โอ้ผมยังไม่ได้ติดกล้องแน่เลยก็เลยยังไม่เห็นหน้าผม เดี๋ยวต้องติดกล้องสักหน่อย อืม โอเคโอเคผมมาแล้วนะครับโอเค อืม อืม ผมกินนี่เพื่อให้เป็นแท่นนะครับ อือฮึ ดูแล้วท่านผมไม่น่าจะอยู่จีหลังยังอยู่เพราะเขาต่อออกได้ ผมปิดศึกดีไหม ผมกำลังคิดถึงแต้มนั้นอยู่เพราะว่า เมื่อเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะ ก็เลยคิดว่า maybe maybe ผมยอมแพ้สำหรับตรงนี้ ผมปิดไปเลยดีกว่า แล้วผมไปเล่นด้านที่ผมเป็นต่อเบียร์ตัวหนึ่งน่าจะ ง่ายกว่าไหม ไม่รู้ ทำได้แค่ลองดูนะครับ โอเค ก็ปิดไป วนไปก็ดูดี ไหมไม่เอาดีกว่าบล็อกไปขึ้นคนถูกไว้ โอเคโคนไปโดนดังนั้นเราบล็อกปิด โอเค ด้านนี้เราปิดศึกซึ่งเราต้องอยู่นะ ตู้ อืม อือฮึ ผม คิดแบบนี้นะแต่ไม่รู้ว่าจะจะยังไง เพราะว่าเมื่อกี้เอาม้ากินก็ได้แต่ว่าเม็ดผมไม่รู้จะไปยังไงผมก็เลย เอ่อ ด้วยความจำเป็นส่วนหนึ่ง ผมเม็ดขึ้นไป ไปแล้ว โอเคเม็ดไปแล้วเม็ดผมได้ทำงานนะ ฉะนั้นมันน่าจะโอเคขึ้นเยอะเลย อืม อ่าโอเค
You.
แน่นอนว่าเราไม่หงายแล้วเพราะเดี๋ยวมากินสอง คาด ลูกคาดนี่โอ้โหคาดไม่ถูกเลย
You.
อันนี้ก็คือเราดีแล้วเพราะว่าด้านนี้เราปิดนะครับส่วนด้านที่เราได้เปรียบเราก็เปิด แล้วก็บล็อกไว้เพราะว่าเผื่อผมไปกินได้ในอนาคต นะฮะค่อยๆ improve position เห็นไหม ค่อยๆพัฒนามันขึ้นไปเรื่อยๆนะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วเมื่อถึงเวลามันก็จะดีสุดยอดนะครับปึ๊บปั๊บเห็นไหมฮะ ของเขาไม่ได้ใช้งานเลยผมบล็อกไว้หมดแล้ว แล้วมันไม่ได้ตันเพราะว่าผมเข้าได้บางรูก็โอเค อืม ปุ๊บ โอ้ไม่ผมไม่เอาเม็ดคอมไปเลยนะ อืมพลาดไม่เป็นไร เขาคงกินเรือผมไม่เป็นไร โอ้ โอเค ก็โคนตายกับเม็ดนะ ก็ถือว่าได้เปรียบมากแล้วนะครับ อืม อืม ไอ้ดู ดูจบมากเลย ปุ่ม โคนขาด โอเค ดูดีมาก perfect จุ๊บจน
Get down.
ก็ น่าไปได้นะ เดี๋ยวลองเล่นอีกสักเกม
I have had it with trying to organize all my tasks, due dates, and documents across a million.
โอเคมีอะไร โอเค อะไร อ่าโอเครับรางวัลเป็นฟรี มันมีกดให้รับรางวัลด้วยนะครับ
เบอร์ดี้เอสเปรสโซ่หอมละมุนกลมกล่อม เบอร์ดี้เทใส่เข้าไปสุก
รู้สึกเหมือนจะเอาไว้ใช้ทำพวกอะไร เวลาสร้างห้องเล่นกับคนอื่นหรือว่า ตั้งมากลแบบนั้นสุขให้เป็นเย็นให้ได้ ม้าขวาเจอม้าขวา อ่าเบี้ยสูงเลยนะครับ เกมนี้ จะง่ายนะเพราะว่าเขาพลาดนะครับ กินฟรี เขาต้องเดินเม็ดขึ้นมาก่อน เขาต้องเดินเม็ดขึ้นมาผูกเบี้ยก่อนก่อนที่จะทิมตัวนี้ ไม่งั้นมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับเบี้ยจะฟรี ท่านนี้น่าจะไปเคยเห็นเบี้ยสูงมาหรือว่ายังไงไม่รู้แต่ว่า น่าจะยังโอเคไปใครอ่ะ นี่ ทำลาย structure ใช่ไหม เรานี่ไง this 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 โอเค อ่าฮะนี่นะนี่นะ กินเลยก็ได้เนี่ยแต่ว่านี่ เราจะเอานอกในด้วยนะครับเนี่ยเราจะเอาทุกอย่างเลย ได้ตรงนี้แข็งแรง นะครับ ตอนนี้ผมได้เยอะมากเลย ฉะนั้นอันนี้มันจะง่ายแล้วนะครับ this this is uh, more than enough นะครับ This will be super easy to, to win this. Okay. อืม อืม ปึ๊บปึ๊บนะ Putting pressure นะ กดดันเข้าไปเจอตัวนี้ม้าถอยกลับกัน ม้าต้องยืนนี่ นี่ ตัวสู้เขาอ่านแผนผมไม่ออกหรอกเพราะว่า ผมเดิน งงง ไม่สนใจนะไม่เกี่ยวกับเกม ก็ผมมีหนังสือนะเล่มหนึ่งกับเล่มสองนะถ้าใครสนใจก็ สามารถทักมาซื้อนะไม่ว่าจะซื้อเพื่อไปศึกษาหรือสนับสนุนช่องก็ได้ครับ คอร์สกมินนะ อืม นี่น่าจะ super easy แล้ว
อืม
อะไรอ่ะ อืม
ย ย
เขาให้เราปูเบี้ยคู่เราก็ปูนะไม่ต้องคิดมาก แต่เบี้ย ก็ได้ตัวนี้ตัวหนึ่งก็จะ วิทย์ง่ายแล้วนะเพราะว่า เพราะกินเยอะนะ ตรงนี้ก็ออกไม่ได้เนี่ย นี่ตอนนี้เราเวลาเรากินเราก็เป็นคนยึดนะครับเราเป็นคน control เท่ากับว่าเขาออกไม่ได้เลยนะนี่ออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้ ต้องกันนี่ เห็นไหมใครอะมัน ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ดีไป นะคุณจะเห็นว่าผมไม่ได้สนใจด้วยซ้ำ กิน
ย
ทิมดีไหมเนี่ย นี่ก็ทิมไปเถอะ
U
อืม
U
นี่เกือบกดปิดตัวนะครับ แล้วก็ ปลุกไว้จะมากินนี่ก็ไม่สนแล้วเรากินนี่ ไม่มีความจริงอย่าเลย อย่างนี้ง่ายกว่า ไม่ต้องให้เลยสักตัว
U
เขายังไม่ยอมแต่ว่า มันจะไม่นานนะครับ ที่จะอยู่ไปได้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะแพ้นะครับ ใช่ไหมครับมัน เป็นอะไรไม่ได้ครับ บางหมดนะ เยอะเกิน
Yep. Yep.
ต้องจนต้องถอยนู่นนะ
Yep. Yep. Yep.
อันนี้สบายนะครับอ่าเห็นไหมอันนี้
Yep.
อันนี้คอมโบนะครับ
Yep.
ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะในทางเพจ Facebook หรือ YouTube แต่อยากให้ทาง YouTube มากกว่านะนะครับเอ่อ GMwarot ทาง YouTube นะครับ ส่วนท่านใดสนใจหนังสือหรือคอร์สอะไรก็ทักมาทางเพจ Facebook ได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ